สวัสดีค่ะ พบกันแล้วลาวกับฟันบิลลี่วิว วันนี้เห็นไอเล่เรื่องนอนอยู่เหมือนลูกนอนเลย <laughs> มักกะโรนีนั่นเอง วันนี้เรามาทำมักกะโรนี อบชีสผัดแบบผัดคาโบนาร่าพี่น้อง อันนี้เบคอนนะ เราเสิร์ฟมาถึงอันนี้หั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าน่ารักน่ารักซึ่งเอาไปผัดไม่ต้องใช้น้ำมันนะพี่น้องเพราะน้ำมันมันออกมาลุยเดี๋ยวเดียว ซึ่งแหล่นั้นแหล่ความมันตัง ผัดให้เกรียมให้เหมือนผิวเราพี่น้องดำเมียมเท่าไหนก็ผัดให้ดำเมียมเท่านั้น <laughs> โอเคที่กำลังสวยเลยพี่น้องน่าร้อยจัดแล้วถึงว่าพี่น้องเล่แต่พี่น้องเล่น้ำมันว่าได้สักเล่แล้วพี่น้อง อันถ้าเรากินเข้าไปพี่น้องน่าว่าเป็นไขมันในเส้นเลือดอุดตันแน่นอนเลยพี่น้อง <laughs> เล่ความมันไว้ไขมันเป็นตุ่มเป็นต่อมเป็นย่องใหญ่ ในผิวหนังเราถึงอันนี้ต่อไปเรามาผัดกระเทียมกับหอมใหญ่พี่น้อง สับให้ละเอียดลงไปผัดเลยค่ะ ผัดได้สีสวยๆพอสุกพอนะคะ แล้วก็พอมันหอมเหลียประมาณนี้พี่น้องใส่นมสดเข้าไปกะปริมาณตามมักกะโรนีที่เราใช้นะคะ พอใส่นมสดถึงเราใส่วิปปิ้งครีมเป็นวิปปิ้งครีมสดค่ะพี่น้องมันจะเป็นน้ำมันซึ่งใส่ให้พอดีกับนม ถ้าว่าเราใส่วิปปิ้งมากกันมันก็จะข้นมากพี่น้อง ใส่เข้าไปแล้วจึงเราคน ให้มันเข้ากัน โอเค ค่ะต่อไปใส่ชีสพี่น้องชีสนี่เป็นก้อนพะเนียนเพราะว่าเราแช่เย็นไว้ถึงมันเกาะเป็นก้อน <laughs> ที่จริงมันเป็นมอสซาเรลล่าชีสที่เป็นเส้นๆน่ารักน่ารักพี่น้องให้พี่น้องแล่แป้งเอ้ยไม่ใช่แป้งพี่น้องซอส คาโบนาร่าพี่น้องแล่ตาน่ากินมาก แต่นี่มันคนไปฮิตนึงนะแอบเติมนมสดไปต่อเดียวสักฮีดอ้าวโอเคใส่เกลือพี่น้องถึงก็ใส่พริกไทยผงลงไป ถึงก็ใส่ออริกาโนใครมีก็ใส่ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่พี่น้อง โอเคน่าอร่อยอย่างแรงอ๋อดีสวยถึงก็ใส่มักกะโรนีลงไปผัดเลยพี่น้อง ค่อยๆย่อนน้องลงไปนะน้องก็ตัว <laughs> จึงใส่ลงไปแล้วพี่น้องเอ้ยผัดให้มันเข้ากับซอสพี่น้องคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน แค่นี้ก็หิวท้องร้องเลยนี่แต่ว่านั่นแหละพอทำแล้วมันกินมากไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเอือนนั่นพี่น้อง แล้วถึงเราก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากัน พอเข้ากันแล้ว ทั้งเราก็ใส่เบคอนที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่แรกไปเลยพี่น้อง เลยทำน่ากินมากเลย สีสวย ทั้งเราตักใส่ถ้วยแบ่งเท่าๆ กันนะคะ เลยตา ถึงก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปโรยหน้าพี่น้อง ถึงก็ใส่ออริกาโนโรยหน้านะ ที่จริงงั้น แต่ว่านี่เราผัดไปเล็กๆ เดียว แต่ถ้าใครใส่โรยหน้าเลยก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปใส่เตาอบพี่น้อง อบใช้ความร้อน 180 องศา ถึงก็อบเป็นเวลา 20 นาทีพี่น้อง แต่เนี่ยพี่น้อง 20 นาทีผ่านไปแล้วเลย สีสวย ถึงแลชีสตากำลังละลายพอดีเลย ว้าว น่ากินเลยพี่น้อง ไปเราไปเตรียมกินกันพี่น้อง แลละพี่น้อง น่ากินมากเลย สีสวย ทำเองก็ได้ไม่ต้องง้อร้าน <laughs> อาจไม่เหมือนร้าน แต่เราก็สามารถที่ว่าทำเอง ไม่ต้องไปซื้อแพงพี่น้อง ตักขึ้นมากิน ชีสยืดพี่น้องเลยนะ เอ้ย งาม